นี่ Dahon VELODOM VELODON ไม่ใช่เวโลโดมนี่เนาะ VELODON นี่นะจักรยานเสือหมอบนะชุดขับเป็น Tiga นะฮะ นี่ นะ โอ้ดิสเบรกนะของเทคโต้นะ นี่นะฮะ เป็นเฟรมอลูนะอลูเหมือนกับว่าอลูลบรอยนะไม่มีรอยนะ นี่นะ นี่นะ ล้อนี้เป็น นี่นะฮะล้อ ขอบนี่นะล้ออะไรนะเขาเรียก aero นะฮะ aero ล้อ aero นี่ นะเสือหมอบ Dahon นะฮะ VELODON โอ้สวยสวยสวยจริงนะคันนี้ นี่นะของ Dahon เลยนะ อยู่ที่ K Bike168 นะฮะ ทำสวยนะ นี่นะฮะ ไซส์ M นะใครสนใจนะเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้นะฮะ เฟรมไซส์ M นะฮะ นี่น่าจะสักประมาณสัก40 40 46 48ได้นะฮะแต่ว่าเขาทำตรงนี้เว้าให้นะเว้าให้สำหรับคล่อมได้เนี่ยสำหรับแต่คันนี้ไม่พับนะสำหรับคล่อมนะฮะ ตอนลงมาเนี่ยตรงเนี้ยปกติเสือหมอบแฮนด์จะไอ้เฟรมจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็คือว่าตรงตอนลงมาตรงเนี้ยนะฮะ ตรงนี้จะเห็นไหมจะให้ผู้หญิงปั่นได้นะฮะนี่ก็คือลงมาแล้วคล่อมในส่วนนี้ได้นะฮะผู้หญิงตัวเล็กๆนะนี่นะฮะสวยมาก นะ VELODON นะฮะ อยู่ที่ K Bike168 นะดูเขาลบรอยนะนี่เห็นไหม ลบรอยกริบเลยนะฮะเนี่ย เนียนมากเนี่ยตอนแรกนึกว่าคาร์บอนนะฮะนึกว่าคาร์บอน แต่จริงไม่ใช่นะเป็นอลูนะขออนุญาตนะเนี่ย นะฮะ เพราะว่ามีรอยเชื่อมอยู่งี้นะไม่ใช่คาร์บอนแล้วนะเป็นอลู ถ้าคาร์บอนจะไม่มีรอยเชื่อมนะฮะแต่ตรงนี้เขาทำนะ เขาทำเรียบมาก นี่นะฮะ นะ นี่นะฮะ เรียบมาก นี่ ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมนะฮะเพิ่มความแข็งแรงให้เนาะ สวยมากนะฮะ Dahon ทั้งคันเนาะชุดขับ Tiga นะ ติดต่อได้เลยนะเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรศัพท์ไว้นะมาดูมาลองปั่นได้เลยนะใครที่สายเสือหมอบแปลกๆนี้นะ Dahon นะ นี่นะฮะ โอ้สวยสวยสวย VELODON นะฮะ VELODON Dahon VELODON นะฮะ อยู่ที่ K Bike168 นะฮะมาดูได้เลยมีหลาย หลาย อย่างให้เลือกนะมินิหมอบก็มีนะฮะที่นี่มีมินิหมอบด้วยนะเนี่ยหยดน้ำเนี่ย turn นะฮะ ใครอยากได้เนี่ยคมๆเนี่ยเป็นเฟรมหยดน้ำนะ aero นะ นี่ มันเป็นมินิหมอบนะใครอยากได้มาดูได้เลยดีนะมาลองปั่นได้เลย นะเป็นมินิหมอบอันนี้คือล้อ700นะฮะ 700C นะนี่ อันนี้เป็นเฟรม โอ้โหดูเฟรมนะ สวยมาก นะ เหมือนกับ ไทเทเนียมนะแต่ไม่ใช่นะเป็นโคโมนะเป็นโคโม นี่ ของนาโก้มีหลายคันนะฮะเสือหมอบนะสวยๆนี่หลุยกานัวสีชมพูนี้สวยงามมาก แล้วก็เสือหมอบวินเทจตรงนู้นนะเยอะแยะเลย อ่ะสนใจมาดูได้นะมีเนี่ยรุ่นแปลกๆคันนั้นเดลนะคานาโก้แล้วก็ นะฮะตรงนี้เป็น Dahon นะ VELODON นะฮะ